เอาละโยมวาสนา เมื่อจิตตั้งมั่นแล้ว ก็ถึงเวลาที่ดอกผลแห่งการภาวนาจะปรากฏ คือปัญญานี่แหละโยม ที่จะนำพาชีวิตให้หลุดพ้นจากความหลง ความทุกข์ อาตมาจะเล่าธรรมข้อนี้ให้แจ่มชัดตามลำดับ เหมือนกับที่พูดเรื่องศีลและสมาธิมาแล้ว
เจ้าค่ะหลวงพ่อ ขอเมตตาชี้แจงเถิดเจ้าค่ะ ปัญญาที่หลวงพ่อกล่าวถึงนี้ แตกต่างจากความฉลาด หรือไหวพริบในโลกอย่างไรเจ้าคะ
ดีมากโยม ปัญญาในทางธรรม ไม่ใช่แค่ความจำดี หรือคิดเลขไว แต่คือความรู้เห็นตามความเป็นจริง โดยเฉพาะความจริงในไตรลักษณ์ คือความไม่เที่ยง อนิจจัง ความเป็นทุกข์ ทุกขัง และความไม่มีตัวตน อนัตตา ไหวพริบอาจจะทำให้คนโกงเก่ง แต่ปัญญาธรรมจะทำให้คนพ้นทุกข์ได้จริง
แล้วปัญญานั้นเกิดขึ้นได้อย่างไรเจ้าคะ ต้องเรียนตำราให้มากหรือเจ้าคะ
ตำราก็ดีอยู่โยม แต่ปัญญาที่แท้ต้องมาจากการภาวนาเห็นจริงด้วยใจ เกิดจากการพิจารณารูปนาม เห็นการเกิดดับของสภาวธรรมในกายใจ คือวิปัสสนาญาณที่เกิดจากจิตตั้งมั่น แล้วพิจารณาด้วยโยนิโสมนสิการ
ขอหลวงพ่อช่วยเปรียบให้ฟังด้วยเจ้าค่ะ ว่าปัญญาในธรรมเหมือนอะไรในชีวิตประจำวัน
ได้เลยโยม ฟังอุปมาอุปไมยเหล่านี้ดูให้ดี อุปมาที่หนึ่ง ปัญญาเหมือนแสงสว่างในห้องมืด ถ้าไม่มีแสงเราก็สะดุดของในห้อง แต่เมื่อเปิดไฟทุกอย่างก็ปรากฏไม่ต้องคลำ ปัญญาก็เปิดใจให้เห็นความจริงฉันนั้น อุปมาที่สอง ปัญญาเหมือนเกษตรกรผู้รู้ฤดู คนมีปัญญาย่อมรู้ว่าเมื่อใดควรหว่านกล้า เมื่อใดควรเก็บเกี่ยว ไม่ทำโดยหลงหลงงมงม ชีวิตจึงไม่เสียเปล่า อุปมาที่สาม ปัญญาเหมือนหมอที่วินิจฉัยโรคได้ตรงจุด ถ้ารู้แค่ผิวเผินจะให้ยาผิด แต่ถ้ารู้เหตุแห่งทุกข์จริงๆ จึงจะรักษาได้ตรง นี่แหละปัญญาในธรรม อุปมาที่สี่ ปัญญาเหมือนกระจกใสสะอาด ส่องเห็นหน้าตนเองได้ชัดเจน ไม่บิดเบือน เห็นกิเลสตามความเป็นจริง อุปมาที่ห้า ปัญญาเหมือนนักเดินทางที่มีแผนที่ชัดเจน รู้ทิศทาง ไม่เดินหลง ไม่เสียเวลา ไม่ย้อนกลับไปทางผิด เหมือนคนไม่มีแผน
แล้วหลวงพ่อเจ้าคะ การพัฒนาปัญญานี่ต้องเริ่มอย่างไรถ้ายังเป็นคนธรรมดา
เริ่มจากพื้นฐานก่อนโยม อาตมาแนะให้ทำสามอย่าง หนึ่ง สุตมยปัญญา ฟังธรรม อ่านพระไตรปิฎกให้รู้แนวทาง สอง จินตามยปัญญา ใช้ใจพิจารณาใคร่ครวญให้ถ่องแท้ สาม ภาวนามยปัญญา ฝึกสติสมาธิแล้วเห็นธรรมด้วยตนเอง คนทั่วไปเริ่มจากฟังแล้วพินิจและฝึกฝนภาวนา เหมือนการเรียนรู้ทฤษฎีแล้วทำการทดลองในห้องแลบด้วยใจ
เจ้าค่ะหลวงพ่อ ฟังแล้วรู้สึกว่าทางสายนี้งามยิ่งนัก หากตั้งใจฝึกตนต่อไป จนศีล สมาธิ ปัญญาพร้อมกัน เราจะถึงผลอะไรเจ้าคะ
โยมเอ๋ย หากฝึกศีลสมาธิปัญญาครบถ้วนแล้ว จิตย่อมเบาสบาย พ้นจากความเร่าร้อนของโลภโกรธหลง จนเข้าสู่นิพพานได้จริง นิพพานไม่ใช่ที่ไหนไกล คือความเย็นของใจที่พ้นจากทุกข์ เหมือนกับคนที่ดัดไฟไหม้ใจลง เหลือแต่ความสงบ สว่าง และเป็นอิสระ
สาธุเจ้าค่ะหลวงพ่อ วาสนาขอน้อมรับคำสอนด้วยความเลื่อมใส ต่อไปขอหลวงพ่อกรุณาเล่าธรรมเรื่องโพชฌงค์เจ็ดต่อเถิดเจ้าค่ะ เห็นในพระสูตรกล่าวถึงบ่อย แต่ยังไม่เข้าใจว่าคืออะไร และทำไมจึงสำคัญนัก
ดีเลยโยม อาตมาจะเล่าเรื่องโพชฌงค์ทั้งเจ็ดให้โดยลำดับ เป็นธรรมชั้นสูง แต่ก็สัมพันธ์กับศีลสมาธิปัญญาที่เราพูดมาแล้วทุกประการ